นี่ นายจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ทำไม นี่คุณกล้ามาว่าผู้จัดการอย่างผมอ่ะ มีหน้าที่ทำความสะอาดก็ทำไปดิ
ถ้าพี่สาวของนาย ไม่ได้ดูแลโรงแรมนี้ คนอย่างนายเนี่ยเหรอ จะได้ตำแหน่งผู้จัดการ
แล้วไง ก็ตอนนี้เนี่ย ผมเป็นผู้จัดการที่นี่แหละ ผมสั่งให้คุณทำอะไรคุณก็ทำสิ หรือถ้ามันอึดอัดเนี่ย ก็ลาออกไปดิ ใครบังคับให้ทำงานที่นี่
ก็ออกไปสิฉันทำงานอยู่
น้ำหกอะ
นี่
เช็ดด้วย
โอ๊ย
เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
ตายแล้วหนูขอบคุณมากเลยนะลูก
งั้นเดี๋ยวหนูพาไปเช็คอินที่ล็อบบี้นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะหนู
เดี๋ยวหนูช่วยค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวเช็คอินได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ฉันพาลูกค้ามาเช็คอินน่ะ
ลิลลี่ นี่เธอพาใครมา โรงแรมเรามันระดับห้าดาวเลยนะ เวลาจะเลือกลูกค้า ช่วยดูเกรดหน่อย
นี่หนูฉันยังไม่ถามราคาเลยนะทำไมหนูมาดูถูกกันแบบนี้ล่ะจ๊ะ
อ้าวป้า โรงแรมม่านรูดแถวนี้มีเยอะแยะ ราคาอะไร มีปัญญาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เออ เอาแบบนี้แล้วกันนะคะงั้นเดี๋ยวหนูจะพาคุณลูกค้าเดินดูห้องก่อน แล้วลูกค้าค่อยตัดสินใจนะคะ
ขอบคุณหนูมากเลยนะจ๊ะ
นี่ลิลลี่ เป็นแค่พนักงานทำความสะอาดอะ ก็ทำหน้าที่ของเธอไป
นี่สรุปจะไม่บอกราคาฉันเลยหรือไงจ๊ะหนู
ที่นี่ราคา ห้าพัน ต่อคืน จะเช็คอินเลยไหมล่ะคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าพอดีที่โรงแรมเราเป็นโรงแรมระดับห้าดาวค่ะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานความปลอดภัยก็เลยสูงมากๆค่ะโรงแรมของเรามีอาหารให้รับประทานทั้งหมดสามมื้อด้วยกันนะคะ มีฟิตเนสให้บริการและมีนวดฟรีให้บริการด้วยค่ะ และก็มีการรักษาความปลอดภัยของลูกค้าระดับ วี ไอ พี เลยนะคะเพราะฉะนั้นโรงแรมของเราจึงเปิดให้บริการลูกค้าต่างชาติราคาก็เลยสูงหน่อยค่ะ เอ่อเดี๋ยวหนูจะขออนุญา ตพาคุณลูกค้าชมห้องก่อนนะคะ
อืมขอบคุณหนูมากเลยนะจ๊ะบอกแบบละเอียดเลยเดี๋ยวพาฉันไปดูห้องหน่อยเนาะ
ค่ะ แตงกวา ฉันขอกุญแจหน่อยสิ
ไม่ได้ ยังไม่ทันได้เช็คอินเลยอะแล้วถ้าเข้าไปแล้วของหายทำยังไง ป้า นี่มันไม่ใช่ละครสะท้อนสังคมนะคะ กลับไปเถอะค่ะ ไม่ใช่ตอนจบจะมาท่านประธาน ท่านประธาน ไม่มีหรอกค่ะ กลับไปเถอะ
แตงกวา แต่ลูกค้าที่มาโรงแรมของเราอ่ะเป็นลูกค้าทุกคนนะ
ลิลลี่ นี่เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าเธอเป็นแค่พนักงานทำความสะอาดอะเธอกลับไปทำหน้าที่ของเธอให้ดีก่อนเถอะ ตรงนู้นอะไป กลับไปทำความสะอาดไป เธอไม่ใช่ผู้จัดการแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวหนูพาคุณไปดูห้องเองนะคะ
ขอบคุณหนูมากเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
ลิลลี่ นี่เธออยากตกงานใช่ไหม ไปทำหน้าที่ของเธอให้ดีก่อน ไป
ก็เพราะว่าเธอไม่ทำหน้าที่ของเธอไงล่ะ ฉันก็เลยต้องทำแทน เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
ค่ะขอบใจจ้ะ
เชิญค่ะ
อ่ะพาฉันไปดูห้องก่อนเนาะ
ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ มีเรื่องด่วนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า ถูกใจห้องโรงแรมของเราไหมคะ
ขอบคุณหนูมากเลยนะจ๊ะที่พาดูห้องอย่างละเอียดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ มันเป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้ว
เอ๊ะพี่ได้ยินว่าหนูเคยเป็นผู้จัดการที่นี่เหรอจ๊ะแล้วทำไมหนูถึงถูกลดมาเป็นตำแหน่งแม่บ้านอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
อ๋อ คงเป็นเพราะว่าความคิดของหนูอาจจะไม่ถูกใจผู้บริหารที่นี่มั้งคะ
หนูลองเล่าความคิดของหนูให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อืม หนูคิดว่าโรงแรมของเราแรงจูงใจไม่ใช่ความหรูหราอะไรหรอกค่ะ แต่มันคือความอบอุ่นของพนักงานที่ต้อนรับมากกว่า ลูกค้าที่เข้ามาพักที่โรงแรมของเรา เขาก็ต้องการพักผ่อน เขาก็เหมือนคนในครอบครัว หนูก็แค่อยากจะดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งลูกค้าที่มาพักที่นี่ เขาก็ไว้วางใจโรงแรมของเรามาก หนูก็เลยอยากดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดค่ะ
นี่เสียดายนะฝ่ายขายคงจะคิดแต่เรื่องยอดขายอย่างเดียวโดยไม่ได้คิดถึงความประทับใจเลยนั่นซึ่งลดให้หนูจากตำแหน่งผู้จัดการลงมาเป็นแม่บ้านเนี่ยแล้วทำไมหนูยังทำงานอยู่ที่นี่อยู่ล่ะจ๊ะ
หนูผูกพันกับโรงแรมนี้มากเลยค่ะ ตอนที่หนูเรียนจบครั้งแรกหนูก็มาฝึกงานที่นี่ หนูมีความสุขนะคะที่หนูได้เริ่มต้นที่โรงแรมนี้ แค่หนูได้ให้บริการลูกค้าแล้วลูกค้ามีความสุข แค่นี้หนูก็ดีใจแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันไปส่งคุณลูกค้านะคะ
จ้า ขอบคุณหนูมากๆเลยนะจ๊ะ
เอาตัวออกไป
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะคิว
กรุณาเรียกผมว่าผู้จัดการ ผมสั่งให้คุณทำอะไร คุณต้องทำ จำไว้ด้วย
ผู้จัดการคะ คุณทำมากเกินไปหรือเปล่าคะ
ผมต้องถามคุณมากกว่า คุณเป็นแม่บ้านทำความสะอาด แล้วคุณยังมีหน้าคนแปลกหน้าเข้ามาในโรงแรม ถ้าผู้บริหารเขารู้เนี่ย คุณโดนไล่ออกแน่
แต่ เขาเป็นลูกค้าของเรานะคะ
แล้วลูกค้าเขาเช็คอินหรือยัง คุณถึงเรียกเขาว่าลูกค้า นี่มันโรงแรมระดับห้าดาวนะไม่ใช่ที่สาธารณะ เอายายป้านี้ออกไป ส่วนคุณก็กลับไปทำหน้าที่ถูพื้นให้ดี
แต่ ตามกฎของโรงแรมเราแล้ว เรามีสิทธิ์ที่จะพาลูกค้าดูห้องก่อนไม่ใช่เหรอคะ
มันก็ใช่ แต่ไม่ใช่ลูกค้าสภาพแบบนี้
ปกติซื้อของก็ต้องสอบถามราคา ได้ไม่ใช่เหรอจ๊ะ แล้วทำไมห้องก็ไม่เปิดให้ดู แบบนี้ฉันจะร้องเรียนคุณนะ
เงินคุณก็ไม่จ่ายผมสักบาท แล้วคุณเข้ามานี่ ผมไม่คิดค่าแอร์ก็บุญแล้ว แล้วเนี่ย เข้าห้องน้ำด้วยหรือเปล่า โรงแรมนะครับ ไม่ใช่ที่สาธารณะ ผู้บริหารเนี่ย ก็พี่สาวผมเอง คุณอยากร้องเรียนอะไรเนี่ย ก็เชิญเลย เอาดิ ผมจะรอ ไปดิ เอาไง จะไปหรือจะพัก
บริการห่วยแบบนี้แย่แบบนี้ใครจะเข้ามาพักฮะ
ค้นตัวมัน
ได้ค่ะ
หยุดนะ นี่ผู้จัดการ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
แล้วใครจะไปรู้อ่ะ เดินไปเดินมาเนี่ย ของหายหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้น
ก็อีป้านี่ดิ จะพักก็ไม่พักอ่ะ
ปล่อยมันไป ไปเตรียมตัวต้อนรับท่านประธานกันได้แล้ว ท่านประธานจะมาถึงแล้วจะเอากันไหมโบนัสอะฮะ
ฟ้า
ท่านประธาน มาได้ไงคะเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่ อีป้านี่นะท่านประธาน
หนูเงาหัวจะขาดอยู่แล้ว
ฉันนี่แหละท่านประธาน ฉันจะให้เวลาพวกเธอจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเร็วที่สุด ส่วนเธอลิลลี่มานี่ หนูเป็นคนดีมากนะ ฉันจะให้เธอขึ้นเป็นตำแหน่งผู้บริหารดูแลโรงแรมนี้นะ เพราะเธอทำงานด้วยความซื่อสัตย์กตัญญู
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
แล้วดิฉันล่ะคะท่านประธาน
ส่วนเธอเหรอ ฉันให้เธอเลือกลงไปเป็นผู้จัดการหรือจะออกจากโรงแรมนี้ เธอเลือกเอา
ผู้จัดการก็ได้ค่ะ
เอ้า พี่ แล้วผมล่ะ
แกก็ลาออกไปสิ ตัวฉันเองเอาไม่รอดสร้างแต่ปัญหา
จะไปไหนก็ไปกันเลย ส่วนเธออะตัวดีนะ
กวาดให้สะอาดล่ะนู่นนู่นนู่นถูตรงนู้นด้วยนะ
แต่ผู้จัดการคะคือ
พวกเธอไม่ต้องบ่นนะหรือว่าพวกเธออยากตกงานหรือไงนู่นเก็บกวาดให้สะอาดเลยฮ่าฉันก็ช่วยพวกเธอได้เท่านี้แหละนะฉันไม่อยากให้พวกเธอตกงานเหมือนกันนู่นนู่นนู่นตรงนี้ด้วยอ๋อดีมากเลยเออคิวงานของเธอยังไม่เสร็จแค่นี้นะถ้าเธอเก็บกวาดเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเธอต้องไปตัดหญ้าที่ข้างหลังโรงแรมด้วยนะ <gasps> เออเธอห้ามใช้เครื่องตัดหญ้านะเพราะว่ามันเปลืองน้ำมันอีกอย่างหนึ่งเสียงมันจะดังเธอต้องใช้มือถอนหญ้าข้างหลังโรงแรมแล้วกัน
บ้าเปล่าใช้มือถอนอ่ะ
อ่ะเธอที่นี่โรงแรมห้าดาวเราต้องรักษาความเงียบสงบให้กับลูกค้านะเธอพูดเองไม่ใช่หรอทำงานไปเถอะทำไปทำไปถ้าทำงานไม่เสร็จไม่ได้ทานข้าวเที่ยงนะถูไปถูไปนี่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 เอาเธอไม่เห็นหรือไงฝุ่นน่ะโอ้โรงแรมเรานี่ฝุ่นเยอะจริงๆเลยนู่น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 ส่วนเธอนู่นนู่นไปเช็ดถูตรงนู้นด้วย